ครับสวัสดีนะครับนักเรียน นะครับพบกันอีกแล้วนะครับใน ครั้งที่สองนะครับสำหรับการเรียนภาษาไทยผ่านระบบออนไลน์นะครับ ก่อนอื่นนะครับวันนี้ขอแนะนำตัวเองนะครับวันนี้นางยักษ์นะครับไม่ใช่นางเอก นะครับนางยักษ์เนี่ย หรือที่เรารู้จักกันนางผีเสื้อสมุทรนะครับนางผีเสื้อสมุทรก็เป็นตัวละครที่สำคัญอีกเหมือนกันในเรื่องของพระอภัยมณีนะครับซึ่งเป็นผลงานของสุนทรภู่นะครับเป็นคนเขียนขึ้นนะครับ แล้วก็สอดคล้องกันคือเดือนมิถุนายนนะครับวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเป็นวันสุนทรภู่นั่นเองนะครับ ครับอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับขอให้นักเรียนหยิบแบบฝึกนะครับเป็นเอกสารประกอบการเรียนเล่มที่หนึ่งนะครับที่มีรูปปกเป็นสุนทรภู่นะครับ อ่ะเรามาดูเปิดไปที่หน้าที่สองนะครับ แบบฝึกทักษะการเขียน คำครั้งที่สองนะครับเรามาดูคำแรกครับเงินบำนาญ เงินบำนาญเงินเออเงินบำนาญเหมือนนานๆเนาะ นะครับเราก็จะใช้ อะไรครับใช้ ยอผู้หญิงเป็นตัวสะกดนะครับยอผู้หญิงเป็นตัวสะกดนะเงินบำนาญ เหมือนกับคนที่มีอายุทำงานรับราชการมาอายุครบหกสิบปี ก็จะได้เงินบำนาญนะครับคือได้เงินบำนาญทุกๆเดือนนะครับต่อไปนะครับ คำที่สองครับจัตุบาท จัตุบาท หรือจัตุบาทจัตุบาทเนี่ยนะครับจัตุแปลว่า สี่บาทแปลว่าเท้าอ่านักเรียนลองเดาสิครับเติมอะไรดี เติม ทอทหารนะครับจัตุบาทหมายถึงสี่เท้าเออสี่เท้าอะไรสี่เท้าดี สัตว์ใช่ไหมครับ สัตว์ที่มีสี่เท้านะครับจัตุบาทต่อไปครับจาบัน นะครับจาบันหวั่นไหวร้องไห้คร่ำครวญเออแล้วเติมอะไรดีครับเติมลอลิงนะครับ ร้องไห้จาบันนะครับหรือคร่ำครวญร้องไห้คร่ำครวญนะครับต่อไปคำที่สี่ครับจารีตเป็นคำศัพท์ที่เราพบใน วิชาสังคมศึกษานะครับสังคมศึกษา ก็จะมีคำนี้นะครับคือคำว่าจารีตนักเรียนเติมอะไรดีครับเติม ต่อเต่านะครับเก่งมากนะครับจารีตประเพณีจะคุ้นเคยกันอย่างนี้นะครับต่อไปคำที่ห้าครับจารึก เออจารึกก็เป็นคำที่เราพบอยู่ในวิชาประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับก็คือการจารึกก็คือการ เขียนอักษรลงไป นะครับลงในหิน ลงในศิลาลงในหินลงในแผ่นโลหะก็ได้นะครับจารึกก็เติมกอไก่อ่าเรามาดูตัวอย่างครับจารึกหลักที่หนึ่งครับศิลาจารึกหลักที่หนึ่งในสมัยพ่อขุนรามคำแหงสมัยสุโขทัยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างเห็นไหมครับเขาก็จะแกะตัวอักษรลงไปบนหินเห็นไหมครับบนหินนะครับหรือศิลานะครับต่อไปคำที่หกครับเจริญอันนี้หวังว่านักเรียนคงจะเขียนให้ถูกต้องนะครับเติมให้ถูกต้องเจริญใช้ยอหญิงครับ คำที่เจ็ดโจรสลัดนะครับโจรสลัดโจรสลัดเนี่ยเราคุ้นเคยว่าจะพบกันที่ไหนครับที่มหาสมุทรนะครับเรียกว่าโจรสลัดปล้นเรือนะครับที่มหาสมุทรแต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีโจรสลัดที่ปล้นนะครับเรียกว่าบนอากาศก็มีเรียกว่าโจรสลัดอากาศนะครับเติมอะไรครับดอเด็กนี่มีบางคนเผลอไปเติมเป็น สอเสือก็มีนะครับ นะหรือเติมตัวอื่นที่อยู่ในแม่กดอันนี้ไม่ถูกต้องต้องใช้ดอเด็กนะครับเรามาดูภาพภาพคุ้นเคยมากเลยนี่กัปตันแจ็คสเปโร่นะครับชื่อเดียวกับครูเทนเลย นะ เมื่อก่อนเด็กก็ตั้งฉายาให้นะครับแจ็คสเปโร่นะครับ อ่ะต่อไปนะครับคำที่แปด ชนละเนตรชนละเนตรชนหมายถึงน้ำเนตรหมายถึงตาอ้าวดูสิครับชนละเนตรต่อเต่ารอเรือเป็นตัวสะกด ชนหมายถึงน้ำเนตรหมายถึงตาแสดงว่ามีความหมายว่าอะไรครับน้ำตานะครับน้ำตา นะอ่ะต่อไปคำที่เก้าชลาสินชลาสินนะครับเติม นอหนูครับนักเรียนชลาสินเติมนอหนูนะครับ ชลาสินก็หมายถึงอะไรครับ หมายถึงสายน้ำห้วงน้ำ อ่าแม่น้ำนะครับเนี่ยคือชลาสิน นะต่อไปนะครับ ชีวภาพชีวภาพชีวิตเออ ภาพนะครับชีวภาพเป็นสิ่งมีชีวิตเติม วอแหวนนะครับสิ่งมีชีวิตหรือ ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันคือปุ๋ยชีวภาพวิทยาศาสตร์ชีวภาพซึ่งเป็นการศึกษาเกี่ยวกับชีวิต นั่นเองนะครับต่อไปมาต่อกันด้วยข้อที่สิบเอ็ดนะครับโชคดีอ่าเติมสิครับโชคดี โชคดีใช้คอควายเป็นตัวสะกดอย่าเผลอใช้กอไก่นะครับโชคดีใช้คอควายเป็นตัวสะกดหมายถึงสิ่งที่นำผลดีมา ให้เออนำอ่านำผลดีมาให้ด้วยที่เราไม่ได้คาดหมายไว้ก่อนนะครับโดยที่เราไม่ได้คาดหมายไว้ก่อนเราเรียกว่าโชคดี คำที่สิบสองครับ ซีดเซียวเออซีดเซียวใช้ วอแหวนเป็นตัวสะกด โอ้ยผ่านมาสี่เดือนนักเรียนหยุดอยู่ที่บ้านกลับมาโปรกันทำไมเธอซีดเซียวจังเลย ลืมยาธาตุเหล็กไปแล้วบางคน นะอยู่ที่บ้านนะครับ นะก็ เล่นเล่นกันไปสนุกสนานโดยลืมดูแลตัวเองนะจนเดี๋ยวนี้ซีดเซียวไปนะครับเดี๋ยวเปิดเทอมมาคงจะได้กินยาธาตุเหล็กนะครับซีดเซียวก็คือไม่แจ่มใสนะครับเป็นไงไม่สดชื่นไม่แจ่มใสดูซีดซีดเซียวเซียวไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อไปครับคำที่สิบสามโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์เป็นคำทับศัพท์ที่เรายืมมาจากภาษา อังกฤษหมายถึง นี่ครับ ใช้ลอลิงหมายถึงนี่เราจะเจอบนหลังคา เป็นการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นพลังงานทางเลือกในอนาคตนะครับเพื่อ การผลิตไฟฟ้าของเรา ไม่ได้ตามเป้าหมายนะครับก็จะใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับต่อไปครับคำที่สิบสี่ครับซีเมนต์รู้จักกันไหมครับซีเมนต์ใช้ นอหนูเป็นตัวสะกดหรือที่เรารู้กันก็คือปูนซีเมนต์นี่เอาใช้ตอนไหนใช้ก่อสร้างใช่ไหมครับใช้ในงานก่อสร้างหรืออุตสาหกรรมการก่อสร้างนะครับต่อไปคำที่สิบห้าซื่อสัตย์ใช้ตอเต่านะครับซื่อสัตย์ใช้ตอเต่า ต่างกันตรง กะลันใช่ไหมครับตัวกะลันนะครับคือยอยักษ์กะลันเนี่ยซื่อสัตย์แต่ถ้าเป็นพวกสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงใช้วอแหวนกะลันนะครับต่อไปครับคำที่สิบหกซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตก็เป็นคำทับศัพท์ที่เรายืมมาจากภาษาอังกฤษเหมือนกัน นะครับใช้ตอเต่าเป็นตัวสะกดนะครับก็คือแผนกขายของ ขายของสดขายของแห้งนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในห้างสรรพสินค้าดูตัวอย่างครับเห็นไหมครับก็จะมีของขายอย่างเงี้ย นะครับเรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ขายของขนาดใหญ่นั่นเองซูเปอร์แปลว่าใหญ่ต่อไปนะครับดวงสมร ดวงสมรใช้รอเรือเป็นตัวสะกดดวงสมรก็คือ ผู้หญิงอันเป็นที่รักนะครับผู้หญิงอันเป็นที่รัก นะครับเรียกว่าดวงสมรนะต่อไปคำที่สิบแปดครับดาบท เออครับคราวที่แล้วนะครับโทษทีครับคราวที่แล้วเนี่ยคุณครูเทนแต่งกายเป็นพระดาบทเออแสดงว่าครูเทนแต่งกายเป็นพระฤาษีดาบทใช้ สอเสือเป็นตัวสะกดนะครับนี่พระฤาษีเห็นไหมครับต่อไปนะครับ ดาษดา ดาษดาหมายถึงเกลื่อนกราดมากมาย ดาดดื่นก็ได้นะครับ บางครั้งเราคุ้นเคยกับว่าดาดดื่นก็หมายถึงมากมาย เกลื่อนกลาดไปหมดเลยนะครับ ใช้ยอ อ่ะใช้สบฤษีโทษทีครับสบฤษีเป็นตัวสะกดนะครับ ดาษดา และคำสุดท้ายคำที่ยี่สิบอ่ะตบมือให้ตัวเองนะครับ มาถึงเกือบเส้นชัยละคำสุดท้ายละ เดียรัจฉาน เออครูเทนขออธิบายคำนี้นิดหนึ่งนะครับ เดียรัจฉาน อ่า มันอยู่ในคติความเชื่อนะครับ อยู่ในไตรภูมิพระร่วง นรก เปรต อสุรกาย เดียรัจฉาน แล้วถึงจะเป็นมนุษย์ เดียรัจฉานครูขอเฉลยก่อนนะครับ ชื่อใช้จอจาน หมายถึงสัตว์นั่นเอง สัตว์สองเท้าสี่เท้านะสัตว์ที่ไม่มีเท้านะครับ เป็นเดียรัจฉานหมดเลยนะครับเห็นไหมมนุษย์เราโชคดีนะครับ ที่ได้เกิดมาเป็นคนหรือเป็นมนุษย์ ผ่านนรก เปรต อสุรกาย เดรัจฉานแล้วถึงจะเป็นมนุษย์นะครับอ่ะอันนี้ก็จบเรื่องของแบบฝึกการเขียนตัวสะกดหรือเติมตัวสะกดนะครับ ครั้งที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะต่อเนื่องกับกิจกรรมที่สองนะครับ เป็นการฝึก อ่ะฝึกการเขียนคำอ่านหรืออ่านคำต่อไปนะครับ ในตรงนี้ก็ขอจบยุติเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวพบกับคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ